บ้านดูลูก ก็อยู่บ้านดูลูกเฉยๆเจ็บแผล เป่าให้หน่อย แกะมีเล่นอะไรมาขามองไม่หมดเลย นั่งดีๆนั่ง
พริก หนูกินพริกได้
โอเค
เหตุเกิดวันที่นะ
วันที่ 29 มกราคม
นั่งลงนั่งลง ขาหนูเลย เอานี้เลย ปาก
ค่ะ
อันนี้พูดถึง ไอ้เย็บอะไรนะเย็บแบบไหนนะ
เย็บเป็นแบบเอาลวดเย็บแล้วก็ staple เย็บเอาเพราะว่ามันเย็บไหม
อ๋อ ชื่อเล่นเลย
ชื่อนาวาค่ะ ชื่อนาวาครับ
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา เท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 ใส่เพื่อน
ปะเอามาปะหน้าลอกมาปะหน้า
อ๋อ
ปะตรงนี้ก็ปะข้างหลังก็ปะหมดเลยจะเลิกถ้าหนูจะเลิกอย่างเดียวเนี่ยเขาว่าเขาไม่ยอมเขาไม่อยากเลิก
อืม
เขาก็ จับแขนหนูข้างนี้เขาก็สาดเขาถนัดมือขวาเขาก็สาดตอนแรกก็มาโดนตรงนี้ครั้งสองก็มาโดนตรงแขน รอบสามก็โดนข้างหลังอะค่ะจนหมดขวดไอ้นั่นเลยค่ะ วันนั้นก็มันเป็นวันอาทิตย์พอดีวันอาทิตย์แล้วพรุ่ง นี้มันเป็นวันจันทร์หนูก็ไปบ้านเขาพอดีมันส่วนหน้านี้ก็แยกกันอยู่3 วันแล้วค่ะ แล้วก็ไปเอาเสื้อผ้าไปเอาที่นอนกับ กระเป๋าให้ลูกคนโตเขาวันศุกร์เขาเอาไปอยู่ด้วย มันเป็นวันจันทร์หนูก็เลยไปเอาพอแต่ไปเอาก็มีปากเสียงกันทะเลาะกัน ไม่นานเขาก็ กินเหล้าประมาณขวดหนึ่งขวดเล็กเนี่ยค่ะ เขาก็กินเขาก็แบบตึงๆหน่อยค่ะเมาหน่อย ก็ เขาก็จับแขนหนูก็ทะเลาะกันเขาก็จับแขนหนูเสร็จเขาก็สาดเลยค่ะครั้งแรกก็สาดตรงใบหน้า ถูกหน้าเราก็หลบ เขาก็สาดครั้งที่สองก็โดนแขน พอมาสาดซ้ำครั้งที่สามก็โดนหลัง สาดจนหมดขวดที่เขาเตรียมมา
หลังจากสาดแล้วอาการตอนนั้นเป็นยังไงคุณตอนนั้น
ก็อกแสบอกร้อนก็ร้องให้คนช่วยค่ะ น้าเขาก็ออกจากห้องมาช่วย ก็ตั้งสติได้ก็ถอดเสื้อถอดอะไรก็หาผ้าคลุมเอาอย่างเดียว ก็น้าเขาก็เอาส่งโรงพยาบาลทันค่ะ
ตอนนี้ทางคดีถือว่าตำรวจได้ลงโทษละส่วน
ก็ฝากขังค่ะแต่ยังไม่ได้รอศาลตัดสิน
อาการตอนนี้ไปรักษาที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์หมอเขาว่าไงอาการของเราเอง
ของเราก็
ตาขวาเป็นไง
ตาขวาก็มันมองไม่ค่อยเห็นมันมองไม่เห็นแล้วค่ะ ตอนแรกว่ามันเห็นลางๆพอแต่รักษาไปรักษามาก็หยอดตาปกติก็มันก็มองไม่เห็น ก็หมอเขาส่งตัวไปรักษาอยู่ศิริราช ก็ต้องใช้เงินจำนวนมากค่ะ แล้วก็ ศัลยกรรมก็ หมอที่นี่เขาก็ช่วยได้แค่นี้ค่ะ
ทีนี้ทุกวันนี้ทำอะไรได้บ้าง
วันนี้ก็ได้แบบ เบาๆกวาดบ้านถูบ้าน กวาดตรงนู้นตรงนี้ก็ได้อยู่ค่ะ แต่จะให้ทำงานหนักๆก็คงไม่ได้ค่ะเพราะว่า ใช้ตาได้แค่ข้างเดียวแต่แขนก็ใช้ได้อยู่ค่ะก็ส่วนตัวก็หนูก็อยากไปหนูก็อยากตาหายอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องใช้ ค่าเดินทางค่ากินค่าอยู่แล้วก็ค่าใช้จ่ายอย่างอื่นด้วยค่ะ
แต่ถ้าศัลยกรรมจริงต้องใช้เงินจำนวนมากใช่ไหม
ค่ะถ้าศัลยกรรมจริงก็ต้องใช้จำนวนมากค่ะ